สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เอมมี่ป่ะเที่ยวเหอะนะครับ ตอนนี้ลมหนาวก็มาแล้วนะครับ เราก็เลยคิดทริปปุบปับกันเข้ามานะครับ เราตอนแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ที่วัดพระพุทธแสงธรรมนะครับ ชื่อถูกเปล่าไม่รู้ที่เป็นรูปอันนี้นะครับเนี่ยเนี่ยที่เป็นบาทเหมือนบาทคว่ำนะครับ ตั้งใจขับผ่านกันมาหลายที
ใช่ ใช่สิ เปิดคลิปทีไรไม่เคยเรียกเมียเลย โอ้
เมียไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ครับ
เมีย เมียส่วนเกินตลอด
ชี้อายอยู่ รอกล้าหน้าด้านกว่านี้ก่อน
<laughs> เหรอ
โอเคครับ เข้าไปไหว้พระกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันด้วยครับ อันนี้เรามาแวะร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งนะ เห็นในรูปมันสวยดี ไปครับ นี่แล้ว เมียว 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 นี่นะครับ ร้านเขามีโซนข้างนอกด้วยนะครับ มาเอาเนี่ยออกได้แล้วนะครับ นี่ ตรงนี้ สวยนะครับ มุมนี้
อันนี้ก็จะเป็นที่เราสั่งมานะคะ เป็นมัทฉะลาเต้ปะ
รสชาติลาเต้
เออ แล้วก็อันนี้บานอฟฟี่ดูดิโหน่ากินว่ะ สายหวานอย่างเรา ร้านน่ารักดีนะ
อืมข้างในแอร์เย็นฉ่ำเลยครับ
ตอนแรกเลี้ยวเข้ามานึกว่าอุ๊ยไม่มีอะไรเลย พอเข้ามาในร้านเนาะ
อืม
น่ารัก
ร้านเขาบังๆอยู่ครับเป็นโซนข้างหน้ามากกว่าข้างหลัง
เออ ข้างในข้างในสวยเลยอ่ะ
อืม
เข้ามาถ่ายรูปกันได้ น่าจะได้ น่าจะได้หลายแบบหลายมุมอยู่ เมื่อกี้เราก็ถ่ายมุมนี้ไป จื๊ด
นี่นะครับมีร้านมีโซนที่นั่งข้างหลังนี่นะครับตรงนี้จัดเป็นสวนถ่ายได้อยู่นะครับสักรูปสองรูปแล้วครับจิบกาแฟกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะครับเข้าที่พักแล้วไปครับลุย
ถึงทางเข้าแล้วนะคะ
มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับที่พักของเราเหมือนอยู่ภาคเหนือเลยครับแล้วก็อากาศมันได้ด้วยนี่นะครับวิวข้างหลังสวยมากเลยแล้วก็นี่นะครับนึกว่าอยู่ม่อนแจ่มนี่ที่พักเป็นอย่างนี้นะครับข้างบน
จับไหมอ่ะ
ทางเข้าโหดอยู่นะครับนี่แล้วเขาก็มีลานจอดรถเข้ามาข้างในตรงนี้นะครับ
จะบอกว่าบรรยากาศดีมาก เรานึกว่าเรามาเที่ยวเหนือนะคะ แต่ไม่ใช่
ใช่
อันนี้คือสระบุรี
ชื่อพักชื่ออะไรนะ
แฮปปี้ฟาร์ม
แฮปปี้ฟาร์มครับนี่
มีฟาร์มเมลอนด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู
แนะนำแนะนำ เดี๋ยวเก็บของไว้ก่อนนะครับเอาละครับนี่นะครับทางที่เราขึ้นมากันเราก็ขึ้นมาตรงนี้ปั๊บที่พักจะมีอยู่ที่สี่ห้องนะครับวิวเดียวกันนะครับเห็นเขาลูกตรงนู้นครับนี่มีม่านตะวันเคียงสายหมอกอันนี้ห้องเราที่เราพักนะครับภูนับดาวแล้วก็หลังนี้อยู่บนเนินสุดเลยนะครับหลงรักเขาแล้วนะครับและตรงนี้ก็เป็นที่เช็คอินข้างบนนะครับครับไปดูห้องกันดีกว่า นะครับเป็น เต็นท์นะครับ อ่ะห้องเดือนโชว์หน่อย
น้ำ
ห้องน้ำนะครับ
เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้ว
นี่ห้องน้ำนี่ออกมาก็เป็นห้องนะครับ
ห้องน่ารักมากเลยอะ
เออครับเป็นโดมครับ
เนาะ น่าจะได้หลายรูปนะในเนี้ย
อืม นี่ครับแล้วก็เป็นโซนข้างหน้าของเขาที่บอกว่าวิว ทุกบ้านเหมือนกันหมดเลยครับวิวนี้สวยมากเลยนะครับ ปอมคิดว่าอยู่ภาคเหนือก็ได้ครับเหมือนกันเป๊ะเลย นี่เมื่อกี้พี่เขาเอาเวลคัมมาให้นะครับนี่อ๋อที่เดือนบอกครับเขามีไร่แคนตาลูปด้วยนะครับ
อะไรเมลอน
อ้าวเมลอนเหรอ
โอ้โหพูด
เมลอนนะครับ
พูดเสียงหมดเลย
นี่นะครับวิว
โอ้โหสุดยอดนะคืนนี้เราน่าจะหนาวอะ
ใช่
นะอากาศน่าจะเย็น
ตอนนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนตามอัธยาศัยอีกแล้วเย้เย้เย้
นี่เป็นชุดหมูกระทะที่เราสั่งมานะคะจากที่พักเขา น่ากินอะ หิวเลยอะ ชุดละสี่ร้อยเก้าสิบบาทแล้วดูวิว อุ๊ยใครเต้นอยู่ <laughs>
ได้แล้ว Good morning ครับ เช้าแล้วนะครับ เมื่อเช้าเราตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งไม่เห็นนะครับ มันอยู่หลังภูเขา แล้วก็ไม่ได้ถามพี่เขาด้วยว่ามันขึ้นลงฝั่งไหนนะครับ แต่น้องเดือนไปเห็นว่ามันตกอยู่ฝั่งนู้น
คิดเองเออเอง
<laughs> เลยไม่เห็นนะครับ แล้วก็เลยตื่นกันยาวเลย แล้วตอนนี้ก็อาหารเช้าก็มาแล้วนะครับ แปดโมงเป็นเวลาที่ดีนะครับ
แปดโมงเป็นเวลาที่ดี
<laughs> นี่นะครับ
แต่คนกินก็ง่วงนะคะ
มือนิ่งๆ นี่นะครับ ชุดอาหารเช้าเขาทั้งข้าวต้มแล้วก็
ดูดิ
ทั้งเบรคฟาสต์เลยนะครับ ครบเลย
นี่ชอบอันนี้มากเลยอะ
น่ารักเลยนะครับ
เขาทำขวดน่ารักดีอะเนาะ
อากาศหนาวมากครับ เมื่อคืน พี่เขาบอกโชคดีมา
นี่ วิว
ช่วงหนาวพอดี กินวิวนี้เลยครับ เป็นไง
นี
ตอน่แรกว่าจะลงไปกินในอ่างนะครับ เกรงใจ
จะลากลงไปกินในอ่างเลยเหรอ
โอเคครับ ทานอาหารก่อนนะครับ เอาละครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ จากกินอาหารเช้าเมื่อเช้ามา ว่าจะไปหาอะไรแวะก็คงไม่ได้แวะนะครับ
จะไปทุ่งทานตะวันก็คือ
มันยังไม่บานครับ
หนึ่งยังไม่บานด้วยแล้วก็ที่ที่เราอยากจะไปอีกที่หนึ่งก็คือไกล
ใช่ครับ อยู่ลพบุรีนู่น
ใช่นั่นก็คงจะต้องเป็นทริปหน้าเนาะ
ใช่ครับ งั้นเราก็ล่ำลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย